นี่คือรายการสวัสดีคลิป ผมไก่ครับ ผมต้องไผ่ครับ ผมก้าวครับ นี่คือรายการใหม่ของเรา สวัสดีคลิป เรามาเริ่มที่คลิปของผมกันเลยดีกว่าไหม ต้องมันจริงๆนะพี่ไก่ แน่นอนเพื่อไม่เสียเวลาเราไปชมกันก่อนดีไหม
ซึ่งขณะนี้น้ำมวลน้ำจากทางเหนือนั้นไหลลงยังสู่ภาคกลางแล้วนะคะ หากเราไม่สามารถที่จะป้องกันจุดใดจุดหนึ่งหรือทั้ง3จุดดังกล่าวได้ ดังนั้น เพื่อไม่ให้เป็นการประมาท ตั้งแต่วันนี้อยากขอกราบเรียนพี่น้องประชาชนว่า เห็นควรให้พี่น้องประชาชนนั้นเคลื่อนย้ายสิ่งของที่มีค่าขึ้นในที่สูง โดยในวันนี้คณะรัฐมนตรีได้มีมติ ให้วันที่ 21 ถึง 31 ตุลาคมนี้เป็นวันหยุดราชการพิเศษ เพื่อที่จะเป็นการระมัดระวังในช่วงของที่มีน้ำทะเลหนุนสูงนั้นไปสำหรับจังหวัดที่ประสบอุทกภัยก็ได้ทั้งหมดที่มีการประกาศไว้จะมีการมีมติในการหยุดราชการตั้งแต่วันที่ 27 ถึง 31 นี้เป็นต้นไปขอขอบคุณพี่น้องประชาชนอีกครั้งค่ะสวัสดีค่ะ
เกล้า พ่อและแม่กำลังสับสนกับเหตุการณ์น้ำท่วมกรุงเทพ ซึ่งบ้านของครอบครัวเก้า อยู่ตลิ่งชัน หลังจากที่โบกมือลากรุงเทพมาอยู่บ้านพักที่ระยอง เป็นเวลา1 อาทิตย์ ทางรัฐบาลก็ยังไม่มีคำตอบ กับครอบครัวของเกล้า การตัดสินใจเดินทางไปตลิ่งชันเพื่อไปดูบ้านจึงเริ่มขึ้น แต่คราวนี้เพื่อไม่ให้เสียเที่ยว เก้าและครอบครัว ได้รวบรวมของบริจาคจากญาติสนิท ส่วนหนึ่ง เพื่อร่วมบริจาคให้ถึงกับมือผู้เดือดร้อน เพื่อนบ้าน เมื่อมาถึงกรุงเทพ เก้าและครอบครัวจึงตัดสินใจเยี่ยมบ้านสักหน่อย เพื่อดูความเรียบร้อยภายหลังจากที่ออกจากบ้านตั้งแต่เมื่อสัปดาห์ก่อน
แม้ตะวันจะเลือนลับไปฝนจะซาจะหยุดหายไปฉันก็ยังไม่หยุดหัวใจที่ยังรอเธอ วันนั้นวันนี้พรุ่งนี้วันที่เท่าไหร วันไหนวันนั้นแต่ฉันก็ยังรอเธอ ปล่อยให้ไหล ไป ให้ลอยลงสู่ทะเลให้หายไป ให้มันอย่าคืนย้อนมา ทิ้ง ไป เพราะรักนั้นทำกับเราให้เสียใจ ให้ลอยไปไกลให้ไปไกลๆไม่มีอะไรต้องเหลือทิ้งแล้วทุกอย่าง
เยอะอะเป็นบ้านเช่าอ่ะเป็นบ้านเช่าอ่ะ เพิ่งมาเกิดความคิดกันวันนี้เดี๋ยวระยองชั่วโมงเขาก็มาเลย ข้างทางยังแข่งกันแล้วกันนะ
อีกไม่นาน ก็จะเป็นเวลาของวันใหม่ อีกไม่นานเราคงเห็นดวงตะวันส่องแสงที่ตรงขอบฟ้า อีกไม่นานแรงใจที่หมดลงไป จะฟื้นกำลังหัวใจให้คืนกลับมา อีกไม่นาน
น้ำขึ้นให้รีบตักแต่ถ้าน้ำทะลักให้รีบเป็นฮ่าฮ่าฮ่าพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับ งั้นเราก็ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ
แล้วมันจะผ่านไป